จางวางอิ่มก็หมายความว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทำให้อิ่มท้องนั่นเอง
ครับ
แล้วก็ต้องอร่อยด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
แล้วทำไมเราเราไปลึกเข้าไปถึงเปิดร้านอาหารตั้งแต่รุ่นรัชกาลที่สี่เลยล่ะ
พอดีตัวร้านของเราครับก็คือเป็นร้านเป็นบ้านของท่านจางวางพอดี
โอ
อืม
ใช่ครับก็เลยเอาอาหารเก่าโบราณมาให้คนสมัยใหม่ได้ทานกันครับบ้านตัวเก่าอายุอายุบ้านประมาณเก้าสิบปีครับ
้
ครับแต่ว่าตอนคือคือเรายังไม่ได้มีสูตรเรายังไม่ได้มีความเชี่ยวชาญด้านอาหารตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่แต่บังเอิญตอนเราเห็นร้านแล้วเราเลยเกิดแรงบันดาลใจว่าจะน่าจะทำเป็นแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เลยไปตามหาสูตรตำรับตั้งแต่สมัยนั้นอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับเอาสูตรโบราณมาทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ
อ่า
อ
เหรอ
โอ้โหแล้ว
ใช่ครับ
ืม
แล้วแล้วแล้วเหมือนเลยไหม
อาจจะไม่เหมือนเป๊ะครับแต่อาจจะใกล้เคียงที่สุดครับ
หาจากไหนอ่ะ
เออใช่อยากรู้
ส่วนใหญ่จะมีสูตรทางทางเจ้าของร้านครับเอาสูตรมาให้ให้เชฟทางร้านเราเป็นคนทำ
อืม อืมก็คือ
อ๋
ใช่
อ่ะถามกันบอกต่อกันแบบ
อ
ใช่ครับ
เหมือนกับมีครูด้านนี้แต่ละคนที่มีสูตรโบราณก็เอามา
ใช่ครับ
หนูสงสัยจานนั้นมากเลยหน้าตาแบบไม่เคยเห็นมาก่อนอะ
อันนี้คืออะไรอะฮะ
อันนี้เป็นน้ำพริกคู่ตุนาหงันครับคำว่าตุนาหงันก็คือเหมือนอีเหนาในสมัยก่อนครับ
นี่ไงอย่างนี้ไงตัว
อ่าฮะ
ใช่
นางหงันกัน
ใช่หยอกล้อเล่นกันเป็นคู่กันนะครับ
แม่เอาจริงดิ
เออ
พอดีเราก็เอาน้ำพริกตัวนี้ครับทำมาจากปลาฉิงช้าง
อ๋อ อ่า
ปลาฉิงช้างก็คือหาได้เฉพาะเกาะยาวน้อยยาวใหญ่ในประเทศไทยของกระบี่เท่านั้น
โอ
อืม
แล้วก็
้
ใช่
ทานคู่กับสตอเผาเหรอคะ
สตอทอดครับ
สตออ๋อสตอทอด
ใช่
เอาเหรอไม่เคยเห็นมีแต่เผาแล้วสตอดิบ
อ๋อแต่อันนี้มันก็จะกรอบๆป่ะ
มัน มันแตกต่างยังไงเม็ดมันอะ
อ่า มันจะเพิ่มความมันครับแล้วลดความฉุนของสตอคนที่ไม่ค่อยทานสตอทานได้ครับ
พี่หนูขออนุญาต พี่ยื่นยื่นยื่นสตอให้หนูดูหน่อย
เอาเลยเถอะ
แล้วกินทั้งเปลือกไหม
ได้ไหม
ไม่ครับกินแค่เม็ดอย่างเดียวครับ
ขออนุญาตนะคะอุ้ยไม่เคยเห็นอุ้ยดูสิพี่อัน
อ๋อกินแค่เม็ดอย่างเดียว อ่ะย้อนกลับมาที่ตรง
ชิม
ครับ
นี้ที่ที่เห็นแล้วต้องเตะตาเลยอ่ะคือเป็นข้าวกับกากหมูนี่มันยังไงคะ
ข้าวผัดกากหมูเหรอ
เป็นข้าวผัดมันกากหมูครับข้าวผัดจานนี้คือทางเจ้าของร้านเองครับคิดถึงอดีตเมื่อคุณพ่อคุณแม่เคยทำให้ทานตอนเด็ก
อ๋อ
ใช่ตอนนี้เป็นข้าวผัดที่ลูกค้าเกือบทุกโต๊ะครับเข้าไปถึงจะต้องสั่งและทาน
ในหม้อนั้นคือ
ตรงนี้ล่ะคะ
นี่ครับคือต้มยำปลาทูกะเพราหอมครับ
คล้ายๆโป๊ะแตกเนาะ
ฝ้ายเธอต้องเป็น
คล้ายๆครับคล้ายๆจะเป็นปลาทูเอาปลาทูสดนะครับมาทำเป็นต้มยำเพิ่มตัวกะเพราเข้าไปเพิ่มความหอมให้ครับ
ฝ่ายชิมแล้วล่ะ ครับ
เออ
มันอื้อหือ รสมันเข้มมากพี่แล้วมาเกี่ยวข้าวแล้วแบบน้ำลายพุ่งตลอดเลยอะ
ตัวนี้ใช้มะนาวสดครับพอดีทางร้านมีสวนมะนาวของตัวเอง
เออ
ใช่
แปลว่าอาหารไทยสมัยก่อนเป็นอาหารที่แบบเรียกน้ำลายมากเลยอะ
รสจัดปี๊ดปี๊ดอย่างนี้เลยไหมอืม
อ่ะ
หนูจะวิ่งไปชิมมันนะ
อันนี้ล่ะอันนี้กุ้งอะไร
อันนี้ครับผัดแม่สายบัวล็อกเกอร์ครับ
โอ้ยตาย
อ๋อ
อะไรอะไรนะอะไรนะ
เลยไม่กล้ากินเลยกลัว
อ่ะชิมเลยค่ะ
ชอบสายบัว
แล้วถัดไปก็จะเป็น
อันนี้เป็น signature ของทางร้านครับแกงคั่วใบลากุ้งครับ
แกงคั่วใบลาใบลาเป็นไงวะ
ใบลาคนภาคกลางจะเรียกใบยี่หร่า
โอ้ยี่ลา
อ๋อ
ใช่
เออเออเออ
คนใต้เขาเรียกใบลาใบลา
ยี่ลาเวลาใส่แกงก็จะหอมนะมันจะหอมฉุนแล้วมันจะอร่อยมาก
ใช่จะมี มันจะมีความเผ็ดร้อนในตัวของมันครับ
เออโอ้ยน่ากินมากและอันนั้นแล้วมันยำหน้าตาทันสมัยมาก
นี่เป็นยำม่วนครับเป็นเมนูใหม่ที่ทางร้านนำเข้ามาครับ
ทำไมเธอเป็นคนมั่วเหรอ
อืม
ไม่ใช่ยำม่วนครับม่วน
อ๋อม่วน
ม่วนใช่
ม่วนที่แปลว่าทางภาคเหนือเนี่ยมีความสุขอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับกินแล้วจะได้มีความสุขครับตัวนี้
อืมอร่อยอ่ะ
อ๋อเหรออ่ะมาที่ตรงนี้ปล่อยให้มันกินกัน
เอาไหน
กุ้งกุ้งอ่ะยี่
ครับ
เมี่ยงเป็น
หร่า
อันนี้เหรอไม่เผ็ดเหรอ
ยังไงมั่งคะ
อันนี้คือชุดเมี่ยงปลากระพงทอดครับพอดีทางเจ้าของร้านครับเขาคิดสูตรมาว่าถ้าคนเรามาทานร้านอาหารครับถ้ามาทานแต่ปลาอย่างเดียวครับจะเหมือนจำเจก็เลยเอาเครื่องเมี่ยงลองมาทานดูกลายเป็นลูกค้าชอบครับตัวนี้
อร่อย ไม่เผ็ดมาก
โอ้โหอันนี้จานเท่าไหร่นะกินมาก
ชุดนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
โอ้ไม่แพงอ่ะไปที่
หอมมาก
กุ้งแม่น้ำเผา
ครับวันนี้เราจะใช้กุ้งสดที่มาจากประเทศพม่า
ทุกสิ่ง
อ๋
อ่า
ใช่นำเข้ามาครับมันของมันคือมันจากหัวตัวมันเองเลยครับ
อ อันเนี้ย
โอ
อ๋อเหรอ
พี่อ่าน
้แล้วแล้วจานถัดไปนะถ้วยถัดไป
สุดท้ายนี่คือแกงรันจวนครับ
โคตรดี
โอ้ยตายแล้ว
โคตรดี
ไม่เห็นแกงรันจวนมาประมาณ
นี่
ประมาณประมาณห้าสิบปีแล้วนะ
แม่นะครั้งแรกในชีวิต
แปลว่าจะหาหาทานได้แล้วว่างั้น
คือคือเราเป็นคนชอบอาหารพวกนี้ไงแล้วไม่เคยคิดว่าคนรุ่นนี้จะมีทำแกงรันจวนเพราะฉะนั้นใช่
รู้จักมาก่อนไหม
อ่ารู้จักมาบ้างครับ มาบ้างแต่คือตอนที่เรามาทำกันอ่ะเราเอาสูตรเราเปิดตำราเลยครับว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าแกงรันจวน
อืม อืม
เออ
ใช่ก็คือสมัยก่อนนะครับคือชาวบ้านนะครับก็คือเหมือนเอาน้ำพริกกะปิก้นถ้วยครับ
เออเห็นไหม
เอามาทำกับเอาเหมือนว่าอยากเปลี่ยนเมนูในการทาน
เออ
เห็นก็เลยเอาไปทำน้ำแกงขึ้นมาแล้วก็เหมือนจะมีพวกคนในวังครับได้กลิ่นหอมคำว่ารันจวนมาจากคำว่าหอมรันจวนครับ
อืม
เออ
เขาก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นแกงรันจวนครับตัวนี้
ใส่ตะไคร้เข้าไปแล้วก็ใส่เนื้อ
ครับ
อื
เข้าไปอะไรพวกนี้แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเนาะ
ม อืม
อืม
ดีไหม
กุ้งเผาอ่ะ เนื้อกรอบมากกรอบเด้งกรอบเด้ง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 อ่ะแล้วน้ำจิ้มรสมากอ่ะ
เออ ใช่ไหม
ร้านอยู่ที่ไหนนะฮะ
อยู่ตรงปากเกร็ดครับเชิงสะพานพระรามสี่ครับ
โอ
อืม
อืม้
โอ้ตายแล้ว
ทำยังไงถึงจะมั่นใจว่าจะหาเจออ๋อนี่ไงมีบรรยากาศให้ดูด้วย
อ๋อมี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 ไปนั่งขัดสมาธิที่ริมแม่น้ำด้วยใช่ไหม
โต๊ะนี้จะเป็นโต๊ะ private ที่สุดของร้านครับถ้าถ้าถ้าลูกค้าจะไปอะครับก็ต้องจองล่วงหน้าถ้าเสาร์อาทิตย์นะครับจองล่วงหน้าข้ามเดือนได้เลยครับ
อ๋อนั่นไงยื่นออกไป
อ๋อเหรอ
เพราะตัวตัวนี้ครับล่าสุดคือบุ๊กจองถึงธันวาคมแล้วครับ
โอ้โห
อ๋อเหรอแล้วทำไมแล้วทำไมไม่ทำหลายๆอันล่ะ
ใช่ คือเราเอาความเป็นดั้งเดิมของบ้านหลังนี้เอาไว้ครับเราไม่ได้ต่อเติมอะไรเลย
อ๋อไม่ได้เพิ่ม
โอ
ใช่ครับ
้
มีปิดวันไหนไหมเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ร้านเปิดทุกวันครับ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืนครับ
ว้าวเปิดถึงเที่ยงคืนเลยเหรอ
ว้าว
ใช่ครับ
ใครอยากจองสามารถที่จะ search ติดต่อได้ช่องทางอะไรยังไงรวมถึงเบอร์โทรศัพท์ครับเต็มที่คุณปอพูดเลยฮะผมเผ็ด
ฝากครับเพจจางวางอิ่มเดอะไวท์พาโกด้าครับเบอร์โทรร้านนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สอง ห้า เก้า สอง สี่ สอง ครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ สาม เก้า ศูนย์ ครับเปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืนเลยครับ
ที่ต้มยำอมรินทร์